จักรพันธ์ไพสุวรรณเปิดไปที่ตัวไกลครับสันติภาพจันงอมมีสัญชัยนะครับตามไปซ้อนอยู่ สันติภาพม้วนกลับมาเปิดได้แล้วจังหวะนี้ยังเคลียร์มาได้ครับอดิศรพรหมรัก กิติศักดิ์จีบุดมครับ กระโดดเข้ามาติดพิธิวัฒน์เฟดดี้ อีกอแตะหนีมาสวยครับพิธิวัฒน์ให้มาที่ว่างเฟดดี้เกี่ยวได้เฟดดี้ มีสันติภาพจะวิ่งไปเปิดเนี่ยเก็บบอลไว้ก่อนครับต้องรอเช็คไลน์แล้วเปิดคอสมาจะลงจังหวะนี้อีกซานครับ
โอ้โห
2-0ครับโอ้ยิงช่วงเวลาสำคัญทำให้ BG ออกนำห่างในช่วงทดเวลาการแข่งขันและเล่นง่ายแน่ๆในครึ่งหลังครับ
กลับมาทำประตูได้อีกครั้งหนึ่งแล้วครับอีซานที่เจ็บไปนานนะครับแล้วก็เป็นลูกเก่งเขาเลยครับกับการโหม่ง สันติภาพนะครับครอสไปเสาไกลแล้วอีซานโหม่งโดยที่ไม่มีผู้เล่น BG ครับตามประกบอยู่เลย
โอ้ต้องชมสันติภาพด้วยครับที่คือตัวเองเลี้ยงลายอยู่นานแล้วนะครับเฟดดี้ไม่ให้สักทีครับแล้วก็มาให้จังหวะที่ แนวรับของราชบุรีไปเผลอที่เสาแรกหมดเลยครับไม่ได้ดูเสาสองครับ
ทีแรกเหมือนโจนาธานนะมองอีซานอยู่แต่ว่าพอเปิดจริงๆเขาต้องไปประกบอีกอร์นะครับ
อีกอใช่ครับ
ข้างหลังในกลายเป็นเจสซี่ที่ไปปล่อยครับ
โอ้โหโล่งๆครับคนเดียว
เรา
ก็ได้2ประตูจากลูกมงครับสำหรับ BG ปทุมครับ มาในช่วงเวลาที่พอเหมาะพอเจาะเลยครับก่อนหมดครึ่งแรกแป๊บเดียวครับ จากเกมตื้อๆกลายเป็นง่ายเลยครับในช่วงหลังจากนี้ครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะเล่นยังไงครับสำหรับราชบุรี